คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <coughs> บนออก221ล่าง38นะคะของ งวดวันที่16พฤศจิกายน67อันนี้ สูตรนี้จะเป็น EP 2ของแอดมินนะคะ มันจะเป็นสูตร มันเป็นสูตรบนล่างนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรบนล่างสูตรล่างบน ถ้ามันเด่นบนแอดมินก็จะเน้นที่บนก่อนถ้ามันเด่นล่างก็จะเน้นที่ล่าง นะคะ แต่ว่างวดนี้ แอดมินเน้นล่าง มันไปบนนะคะเน้นล่างกันบนแต่มันไปเข้าบนนะคะเนี่ยเข้าที่21นะ เมื่อที่แล้วแอดมินเน้น43ล่างมันไม่ออกนะ มันไปออก38นะคะ อันนี้แอดมินเน้นล่างกันบน แต่มันไป ขึ้นบนนะคะให้กันไว้ส่วนงวด1พฤศจิกาเน้นบน กันล่างมันเข้าคู่โต๊ด04ล่างก็ออก23นะคะ หวยสูตรนี้แม่นนะแอดมินบอกเลย แอดมินจะมาอธิบายสูตรนี้นะงวดนี้นะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสัญจรก็ไม่เคยหลุดนะคะ คือของสูตรนี้นะสูตรสู้สัญจรนะคะ ให้ท่าน EP 2ของแอดมินคือสูตรสู้สัญจรนะคะ เพราะว่าดูนะเข้านะ สถิติเดี๋ยวแอดมินให้ดูสถิติย้อนหลังนะ งวดนี้สัญจรนะ เดี๋ยวท่านรอดูนะ สูตรนี้สัญจรก็ไม่เคยหลุดนะคะจะเป็นสูตรบนล่างล่างบน บางทีแอดมินเน้นบนมันก็ลงล่างเน้นล่างมันก็ขึ้นบนเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรบนล่างนะคะ แอดมินบางทีแอดมินคิดว่ามันเด่นล่าง แอดมินเน้นล่างให้ มันก็ไปขึ้นบนแต่สูตรเขาจริงๆคือบนล่างนะคะล่างบนบนล่างนะแอดมินจะย้อนดูคลิปให้ดู อันนี้เข้าที่1221นะคะไปกลับเข้าบน อันนี้เข้าคู่โต๊ดแล้วก็เข้า3223ล่างนะแอดมินจะย้อนไปว่าสัญจรนะคะ นี่นะ ส่วนงวด16ตุลา เข้าที่2600บนกันล่างอ่ะอันนี้เน้นบนก็มาบน6226นะคะ เข้าล่างไม่เข้าไปบนนะเพราะเป็นสูตรบนล่างอันนี้เน้นบนกันล่างอันนี้ก็เข้าบน65นะคะ ดูที่ล่าง59มีไหมไม่มีอันนี้เข้าบน นะคะ ส่วนงวดนี้ เน้นล่างกันบนมาทั้งบนทั้งล่าง เนี่ยค่ะ มาทั้งล่างทั้งบน ล่างเข้าที่3773บนเข้า62ส่วนงวดนี้สัญจร นี่นะคะงวดสัญจร1กันยายน67นะคะเข้าที่ตัวกัน60บน เน้นล่างแต่ไปเข้าบนนะคะ เข้าที่60บนนะคะสัญจรนะ เดี๋ยวแอดมินจะย้อนให้ดูอีก งวดนี้ ล่าง งวดนี้แอดมินให้ล่างกันบน นะ ล่างก็เข้าที่28บนเข้าที่67นะคะมาบนมาล่างนะ มาล่างมาบนนะ ให้ดูสถิติจะย้อนให้ดูเยอะเลยไม่เคยให้หลังหวยออก อันนี้เหมือนกัน เข้าทั้งบนและล่าง เน้นล่างกันบน ตรงนี้เข้าล่าง46บน14นะคะ เลขหลักมาด้วยกันได้ด้วยนะ ระวังเลขหลักของแอดมินด้วยนะคะ เลขหลักมาด้วยกันดีด้วย <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่ค่อยสบาย อ่ะงวดนี้16กรกฎาคม67บนล่างเน้นล่าง เน้นล่างแต่เป็นสูตรบนล่างเหมือนเดิมมาทั้งบนและล่าง1221แล้วก็36บน อันนี้ เน้นบน ล่างเน้นบนแต่เป็นสูตรบนล่างมา89นะคะ89ล่างที่ตัวกัน นะ อ่ะ งวดนี้เข้าบนเข้าล่างเลย16มิยอเข้าทั้งล่างและบน นะคะ นี่นะ04031เข้าบนเข้าล่าง แล้วก็งวดนี้สัญจรเข้าบนเข้าล่างทั้ง42ทั้ง93นะคะ ให้ท่านดูนะ สัญจรนี่ก็ไม่เคยหลุดไม่กลัวสัญจรนะคะ แอดมินบอกเลยว่าสูตรของแอดมินนะ แอดมินไม่เคยกลัวสัญจรนะคะระวังสัญจรอาจจะมาทั้งบนและล่าง ย้อนให้ดูแค่นี้นะคะย้อนมาไกลมากแล้ว นะไม่เคยให้หลังหวยออก งวดที่แล้วก็เข้าไปที่12บนนะคะ21บนให้ล่างกันบนแต่ไปเข้าบนนะคะ ไม่เคยให้หลังหวยออกนะ16พย EP 2นะ แอดมินจะบอกว่า EP 2ของแอดมิน EP 1เหมือนกัน สัญจรก็ไม่หลุดนะคะ สัญจรให้ท่านมา คอยดูของแอดมินโรดเลขรวย Channel นะ แอดมินขอบอกเลยนะตัวเลขอาจจะไม่สวยอาจจะไม่โดน แต่ว่าอาจจะเข้านะแอดมินบอกแค่นั้น ตัวเลขไม่สวยไม่โดนแต่ระวังนะคะ นี่ สัญจร EP 2สูตรนี้คือสัญจรก็ไม่เคยหลุดอาจจะมาทั้งบนและล่างกรณีเบิ้ลหน้าหลังหามนะคะบนล่างนะ ให้ท่านดู นะคะ อันนี้คือหวยสูตรงวดนี้แอดมินเน้นที่บน ระวังล่างแต่เขาเป็นสูตรบนล่างนะคะ บางทีนี่แอดมินเน้นบนมันอาจจะไปล่าง เน้นล่างมันอาจจะไปบนนะคะเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรบนล่าง บางทีแอดมินมั่นใจบนก็เลยไปเน้นบน แต่มันก็ลงล่างแต่บางทีก็เน้นถูกนะคะ แอดมินเน้นบนเนี่ยถ้าบนมาแอดมินว่ามันอยู่ในนี้ถ้าบนล่างเนี่ย ถ้าล่างมามันอาจจะมาตัวกันก็ได้ เนี่ยให้ท่านดูนะคะ ถ้าล่างมาอาจจะมาเข้าที่ตัวกันใครจะไปรู้นะ อุ้ยตัวเลขไม่สวยเลยตัวเลขแอดมินไม่สวยนะ เนี่ยนะ บนกันล่าง สถิตินี่มาได้ทั้งล่างและบนเลยแหละแอดมินเน้นบนก็จริงนะระวังมันจะลงล่างด้วย นะคะ แต่ถ้าบนท่านชอบตัวไหนท่านจัดเลยนะ ถ้าท่านชอบบนตัวไหนท่านจัดนะคะ แต่บนงวดนี้นะที่จริงแอดมิน ใกล้จะฟันได้แล้วแหละแต่ยังฟันแต่แอดมินยังไม่กล้าฟันเดี๋ยวแอดมินดูอีกทีหนึ่งก่อน นะคะกลัวฟันแล้วฟันบนแล้วเดี๋ยวมันลงล่างอีก นะเนี่ยท่านดูนะแคปไว้ได้เลยนะคะแคปไว้ไปเป็นแนวทางนะคะ หาเลขดับแม่นๆมาตัดออกแต่ว่าหวยสัญจรนี่ท่านระวังนะคะ สัญจรนะตัวเลขมัน สัญจรมัน น่ากลัวแต่สัญจรที่ผ่านมาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่งวดนี้สัญจรไปเชียงใหม่นะคะแอดมินบอกได้เลย ว่า ยังไงก็มีการ จุดๆให้ท่านไปคิดเอาเองนะคะ งวดนี้ถ้าตรงกับเลขฝันของท่านเอาเป็นว่าท่าน ฝันได้ตัวไหนฝันแม่นตัวไหนจัดตัวนั้นถ้าตรงคือจัดได้เลยนะคะ สูตรที่ว่าแน่ก็หลุดนะ งวดนี้แอดมินระวังตรงนี้เพราะว่าสัญจรที่เชียงใหม่ นะ รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไรนะไม่อยากจะพูดเยอะ ให้ท่านระวัง สัญจรที่อื่นแอดมินก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะคะ แต่ของแอดมินสัญจรก็ไม่เคยหลุดสูตรนี้นะคะ ให้ท่านระวังแต่ก็ระวังไว้มั่งก็ดีนะ อาจารย์ไหนที่ว่าแน่ก็พลาดสัญจรมาเยอะแล้วนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์แบบสุภาพนะ คอมเมนต์ไม่สุภาพไม่ต้อนรับนะคะ ถึงจะเป็นเพียงช่องเล็กๆนะคะ แต่แอดมินก็ต้องการคนที่สุภาพเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ชอบจัดขัดผ่านไม่ว่ากันนะ ถึงจะมีคนเข้ามาชมน้อยแอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์สุภาพแค่นั้นเองนะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ